ใครอยากรวยต้องหยุดฟังคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เจนธูปพยากรณ์มีเคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยยุค 9 มาฝากค่ะ อาจารย์เจนธูปพยากรณ์ขอแนะนำเคล็ดลับเรียกเงินเรียกทอง ใครที่เงินทองขาดมือ อยากจะกระตุ้นดวงการเงิน แนะนำให้ทำตามนี้ค่ะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยยุค 9 เป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ในยุคที่เราจะต้องอยู่กับยุคธาตุไฟถึง 20 ปี ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเสริมดวงการเงินค่ะ ให้เตรียม 3 สิ่งนี้ สิ่งแรกถุงผ้ากำมะหยี่สีแดงเท่านั้น สิ่งที่ 2 เหรียญ10 บาทจำนวน 1 เหรียญ เหรียญ5 บาทจำนวน 1 เหรียญ และเหรียญ1 บาทจำนวน 1 เหรียญ รวมเป็นเงิน 16 บาทค่ะ สิ่งที่ 3 ให้คุณเตรียมเทียน 1 เล่ม จะเป็นสีอะไรหรือขนาดอะไรก็ได้ ที่ยังไม่ผ่านการจุดเด็ดขาดนะคะ เมื่อได้ครบทั้ง 3 สิ่งแล้ว ให้คุณจุดเทียนค่ะ ให้มีนะคะ เปลวไฟขึ้นมา เมื่อเปลวไฟขึ้นมาแล้ว ให้คุณนั้นนะคะนำเหรียญ16 บาทนั้น ใส่ถุงผ้ากำมะหยี่สีแดงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำถุงผ้านั้นไปวนนะคะ รอบนะคะ เปลวไฟตามเข็มนาฬิกาจำนวน 3 รอบค่ะ เมื่อวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องการเงินค่ะ และนำถุงผ้ากำมะหยี่นี้แหละ ไปวางไว้บนหัวเตียงของคุณ เพื่อรับพลังธาตุไฟ ที่จะกระตุ้นการเงินของคุณนะคะ ให้มีเงินเข้ามา และมีโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสินค่ะ ลองนำเคล็ดลับฮวงจุ้ยยุค 9 นี้ไปทำตามกันดูนะคะ